เมื่อมหาเศรษฐีเดินทางไปยังหลุมศพของอดีตคนรักเขาไม่เคยคาดคิดเลยว่าจะพบเด็กชายคนหนึ่งที่มีใบหน้าเหมือนกับตัวเองราวกับฝาแฝดความลับที่ถูกซ่อนไว้มานานกำลังจะถูกเปิดเผย และมันจะเปลี่ยนชะตาชีวิตของเขาไปตลอดกาลภายในบรรยากาศอันเงียบสงบของสุสานมหาเศรษฐี ผู้มั่งคั่งก้าวเดินอย่างช้าๆท่ามกลางหลุมศพมากมายดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเศร้าลึกซึ้งที่ไม่เคยเปิดเผยให้ใครได้เห็นเขามาที่นี่เพื่อเยี่ยมหลุมศพของอดีตคนรักหญิงสาวเพียงคนเดียวที่เขาเคยรักอย่างแท้จริงแม้เวลาจะผ่านไปหลายปีความรู้สึกเจ็บปวดในใจกลับยังคงชัดเจนเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานเสียงลมพัดผ่านต้นไม้เสียงนกที่ขับขานยิ่งทำให้ความเหงาในใจเขาหนักอึ้ง ขณะที่เขาคุกเข่าลงตรงหน้าหลุมศพมือที่สั่นเทายกขึ้นลูบชื่อบนป้ายหินเย็นเยียบดวงตาเริ่มรื้นไปด้วยน้ำตาความทรงจำเก่าๆไหลบ่าเข้ามาเขาจำได้ถึงรอยยิ้มอันอ่อนโยนคำพูดที่เคยสัญญาว่าจะไม่พรากจากกัน และความผิดพลาดที่ทำให้เขาเสียเธอไปตลอดกาลเขาพึมพำถ้อยคำเบาๆราวกับกำลังพูดกับเธอว่าหากย้อนเวลากลับไปได้เขาจะไม่มีวันปล่อยให้เธอจากไป ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าเล็กๆดังขึ้นใกล้ๆเขาเงยหน้าขึ้นด้วยความแปลกใจเด็กชายตัวเล็กในชุดเรียบง่ายยืนอยู่ไม่ไกลเด็กคนนั้นมองเขาด้วยสายตาใสซื่อ แต่สิ่งที่ทำให้มหาเศรษฐีถึงกับนิ่งงันก็คือใบหน้าของเด็กชายคนนี้เหมือนกับเขาในวัยเด็กแทบทุกกระเบียดทั้งดวงตาจมูก และแม้แต่รอยยิ้มเล็กๆที่เผยออกมามันราวกับเขากำลังมองกระจกสะท้อนตัวเองในอีกวัยหนึ่ง หัวใจของเขาเต้นแรงอย่างควบคุมไม่ได้ขาของเขาแข็งราวกับถูกตรึงไว้กับพื้นเขาไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง เด็กชายเดินเข้ามาใกล้ทีละก้าวพร้อมกับเอียงคอมองเขาอย่างสงสัยราวกับอยากจะถามบางอย่าง แต่ก็ยังไม่กล้าความเงียบในบรรยากาศกลับทำให้ทุกสิ่งยิ่งตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆมหาเศรษฐีมองเด็กชายคนนั้นด้วยแววตาเต็มไปด้วยความสับสนปนตกใจความคิดมากมายแล่นเข้ามาในสมองเขาอยากถามว่าเด็กนี้เป็นใครมาจากไหน และทำไมถึงมีใบหน้าเหมือนเขาไม่มีผิดเพี้ยนมหาเศรษฐีมองเด็กชายคนนั้นด้วยแววตาเต็มไปด้วยความสับสนปนตกใจความคิดมากมายแล่นเข้ามาในสมองเขาอยากถามว่าเด็กนี้เป็นใครมาจากไหน และทำไมถึงมีใบหน้าเหมือนเขาไม่มีผิดเพี้ยนริมฝีปากของเขาขยับช้าๆพร้อมเสียงที่สั่นเครือหนูชื่ออะไรเด็กชายเงยหน้าขึ้นดวงตาใสบริสุทธิ์จ้องเขาอย่างไม่หวาดกลัวก่อนตอบเบาๆว่าแม่บอกว่าผมชื่อดนัยครับชื่อที่หลุดออกมานั้นทำให้หัวใจของมหาเศรษฐีแทบหยุดเต้นเพราะนั่นคือชื่อที่อดีตคนรักเคยเอ่ยว่าหากวันหนึ่งมีลูกเธออยากตั้งชื่อนี้ให้ความหนาวเหน็บแล่นไปทั่วร่างกายเขาแทบไม่อยากเชื่อในสิ่งที่ได้ยินดวงตาของเขาเบิกกว้างขณะที่มือค่อยๆยกขึ้นแตะแก้มตัวเอง เพื่อย้ำเตือนว่านี่ไม่ใช่ความฝันเด็กชายยังคงยืนมองเขาเงียบๆแต่ในดวงตาคู่นั้นกลับสะท้อนเงาของความอบอุ่น และความผูกพันบางอย่างที่เขาไม่เคยสัมผัสมานานหลายสิบปีมหาเศรษฐีก้าวเข้าหาเด็กชายทีละก้าวหัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอกเขารู้สึกเหมือนกำลังจะค้นพบความลับที่ซ่อนเร้นมายาวนานเสียงลมพัดกระทบป้ายหลุมศพเสียงใบไม้เสียดสีกันเบาๆราวกับกำลังบอกเป็นในว่าสิ่งที่เขาเห็น และกำลังเผชิญอยู่นั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นชะตาที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้วมหาเศรษฐีก้าวเข้าหาเด็กชายทีละก้าวหัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอกเขารู้สึกเหมือนกำลังจะค้นพบความลับที่ซ่อนเร้นมายาวนานเสียงลมพัดกระทบป้ายหลุมศพเสียงใบไม้เสียดสีกันเบาๆราวกับกำลังบอกเป็นในว่าสิ่งที่เขาเห็น และกำลังเผชิญอยู่นั้นไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นชะตาที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้วเขาหยุดยืนอยู่ตรงหน้าเด็กชายระยะห่างเพียงเอื้อมมือถึงดวงตาของทั้งคู่ประสานกันเด็กชายกระพริบตาเล็กน้อยก่อนเอ่ยด้วยเสียงใสว่าคุณลุงทำไมหน้าลุงเหมือนผมจังเลยครับคำถามนั้นเสียดแทงเข้าไปในหัวใจของมหาเศรษฐีเขาอยากตอบแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอเขาสูดลมหายใจลึกเพื่อรวบรวมความกล้าแล้วถามกลับเบาๆว่าแม่ของหนูอยู่ที่ไหนเด็กชายชะงักไปเล็กน้อยก่อนชี้นิ้วเล็กๆไปยังหลุมศพตรงหน้าแม่บอกให้ผมมาหาเธอตรงนี้ครับทันใดนั้นมหาเศรษฐีรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนเขามองสลับระหว่างเด็กชายกับชื่อที่สลักอยู่บนหินเย็นๆน้ำตาเริ่มเอ่อขึ้นอีกครั้งมือใหญ่ของเขาสั่นระริกเขารู้แล้วว่าทุกสิ่งที่เขาเห็นไม่ใช่เพียงภาพลวงตาแต่เป็นความจริงที่เจ็บปวดเกินกว่าจะรับไหวมหาเศรษฐีรู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวบางเบาลงมือของเขายังคงสั่นขณะที่พยายามยืนให้มั่นเด็กชายยืนก้มหัวเล็กน้อยราวกับรู้สึกว่ามีบางอย่างหนักอึ้งอยู่ในอากาศแล้วเขาก็ยกมือขึ้นจากกระเป๋าเสื้อชั้นในออกมาเป็นสร้อยคอที่ห้อยจี้รูปหัวใจเล็กๆเหนือพื้นผิวของจี้มีรอยขีดข่วนเก่าๆและมีภาพถ่ายขนาดเล็กพับอยู่ข้างใน เด็กชายพูดเบาๆเสียงสั่นเล็กน้อยแม่ให้ผมเอามาให้ครับบอกว่าถึงใครจะมาแต่ให้ผมรอที่หลุมนี้เขาเอื้อมมือส่งสร้อยให้มหาเศรษฐีอย่างไม่กลัวมหาเศรษฐีรับไว้ด้วยนิ้วที่ยังสั่นเขาเปิดจี้ออกช้าๆภาพถ่ายขาวดำใบเล็กโผล่ออกมาเป็นภาพหญิงสาวคนหนึ่งยิ้มบางๆใบหน้านั้นคุ้นเคยอย่างเจ็บปวดรอยยิ้มและมุมปากทำให้ความทรงจำในอดีตพุ่งพรวดเข้ามา เสียงในใจเขาเหมือนถูกคลื่นซัดภาพอดีตที่เขาพยายามฝังลึกกลับเลือนรางแต่ชัดเจนในภาพเด่นตรงนี้ชื่อของอดีตคนรักผุดขึ้นมาในสมองพร้อมกับคืนวันเก่าๆบทสนทนาที่ยังไม่จบคำและการตัดสินใจที่เขาคิดว่าทำแล้วถูกต้องแต่ภาพในมือกลับถามคำถามที่ไม่มีคำตอบขณะที่เขาจับสร้อยแน่นเด็กชายมองเขาอย่างตั้งใจแม่บอกว่าถ้าลุงมาจริงๆให้ลุงรับมันไว้แม่บอกว่ามันเป็นของสำคัญเด็กพูดจบน้ำเสียงเรียบแต่มีความจริงจังมหาเศรษฐีรู้สึกได้ถึงแรงดึงภายในใจที่ไม่เคยมีมาก่อนเขาอยากจะถามอีกมากแต่คำถามแรกที่ออกจากปากกลับเป็นเพียงเสียงแผ่วว่าชื่อแม่ของหนูคืออะไร เด็กชายตอบโดยไม่ลังเลแม่ของผมชื่อมายาคำตอบนั้นเหมือนเข็มทิ่มแทงมหาเศรษฐี เบิกตากว้างทันทีชื่อที่ได้ยินทำให้ภาพในภาพถ่าย และความทรงจำหลายอย่างเชื่อมโยงกันเป็นเส้นใยเขานึกถึงเสียงหัวเราะน้ำเสียง และชื่อที่ครั้งหนึ่งเคยกระซิบในความมืดของคืนที่มีแสงเทียนยังไม่ทันที่เขาจะตั้งสติเด็กชายกระซิบต่อไปอย่างจริงจังแม่บอกด้วยว่ามีคนจะมาหาเธอบ่อยๆแต่ครั้งสุดท้ายแม่บอกให้ผมอย่าพูดกับคนแปลกหน้าแม่บอกว่าให้รอคนที่ใช่คำพูดนั้นทำให้มหาเศรษฐี จ้องมองที่ดวงตาใสมองตรงมาที่เขาอย่างไม่รู้ตัวความรู้สึกผิดปวดร้าว และความหวังเล็กๆปะปนกันในอกในขณะที่ทั้งคู่ยืนนิ่งเสียงฝีเท้าชายวัยกลางคนดังเข้ามาช้าๆจากทางเดินหินเขาเป็นคนดูแลสุสานคนที่เคยเห็นหน้าคนมากมายมาไม่รู้เท่าไหร่แต่เมื่อเห็นภาพมหาเศรษฐี และเด็กชายเขาก็หยุดชะงักเล็กน้อยดวงตาของเขามีแววแปลกใจและสงสัย ท่านครับผมจำท่านได้ท่านเคยมาที่นี่นานมาแล้วเขาพูดด้วยน้ำเสียงสุภาพแต่เต็มไปด้วยความอยากรู้มหาเศรษฐีหันไปมองชายคนนั้นหายใจเข้าลึกๆก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงที่ยังคงสั่น ผมผมเคยมาที่นี่เขาพูดไม่จบเหมือนความทรงจำจะกลืนคำพูดไว้เด็กชายมองชายดูแลสุสานด้วยความสนใจแล้วถามด้วยความอยากรู้ลุงคุณลุงรู้จักแม่ของผมไหมครับชายดูแลสุสานถอยมาสองก้าวดวงตาเขามีประกายบางอย่างผิวหน้าหยาบกร้านกับรอยย่นบอกเล่าถึงปีเวลาที่ผ่านมาผมรู้จักเธอเธอมักมาเยี่ยมที่นี่บ่อยๆมีครั้งหนึ่ง เธอพาลูกมาแล้ว ร้องไห้แต่เธอก็ยิ้มด้วยความภักดีคำพูดนั้นไม่มากแต่ก็เพียงพอที่จะปลุกความทรงจำในมหาเศรษฐีให้เด่นชัดขึ้น มหาเศรษฐีค่อยๆนั่งลงบนม้านั่งหินใจของเขาเต็มไปด้วยคำถามที่ต้องการคำตอบเขามองเด็กชาย และสร้อยในมือแล้วหยุดคิดถึงความเป็นไปได้ที่เขาไม่กล้ารับรู้ แต่ยังไม่มีคำพูดใดที่จะยืนยันหรือปฏิเสธสิ่งใดต่อหน้าเด็กน้อยคนนั้นเสียงลมพัดผ่านอีกครั้งพัดเอาเศษใบไม้ไปไกลราวกับเวลาชะงักเพียงชั่วขณะหนึ่ง เพื่อให้ทุกคนในที่นั้นหายใจไป พร้อมกัน ผมจะเล่าต่อจากจุดนี้ตามที่คุณต้องการ บอกผมเมื่อคุณพร้อมให้ผมดำเนินเรื่องต่อไป หรือถ้าต้องการรายละเอียดที่ทางแบบเฉพาะเจาะจง เช่นให้เน้นความทรงจำของมหาเศรษฐี การตามหาหลักฐาน หรือปฏิกิริยาของเด็กชายผมจะเริ่มจากจุดนี้ต่อทันที โดยไม่สรุปหรือจบบทใดๆ มหาเศรษฐีค่อยๆนั่งลงบนม้านั่งหินใจของเขาเต็มไปด้วยคำถามที่ต้องการคำตอบเขามองเด็กชาย และสร้อยในมือแล้วหยุดคิดถึงความเป็นไปได้ที่เขาไม่กล้ารับรู้ แต่ยังไม่มีคำพูดใดที่จะยืนยันหรือปฏิเสธสิ่งใดต่อหน้าเด็กน้อยคนนั้นเสียงลมพัดผ่านอีกครั้งพัดเอาเศษใบไม้ไปไกลราวกับเวลาชะงักเพียงชั่วขณะหนึ่ง เพื่อให้ทุกคนในที่นั้นหายใจไป พร้อมกัน เด็กชายก้าวเข้ามาใกล้อีกนิดในตากลมใสมองเขาไม่กระพริบคุณลุง แม่เคยบอกว่าผมต้องเข้มแข็งเพราะแม่บอกว่าพ่อของผมก็เป็นคนเข้มแข็งเหมือนกัน เสียงเล็กนั้นทำให้มหาเศรษฐีเงยหน้าขึ้นทันทีดวงตาของเขาสั่นสะท้านอย่างไม่อาจควบคุม ชายดูแลสุสานที่ยืนอยู่ด้านข้างหันมามองด้วยแววตาหนักแน่น เด็กคนนี้ เขามาที่นี่บ่อยๆ เวลามาก็มักจะนั่งเงียบๆตรงนี้บางครั้งก็ร้องไห้แต่ส่วนมากเขามักจะยิ้มแล้วพูดกับหลุมศพราวกับว่ากำลังเล่าเรื่องให้แม่ฟัง น้ำเสียงของชายคนนั้นแผ่วเบาแต่ทิ่มแทงหัวใจมหาเศรษฐีอย่างรุนแรง มือใหญ่กำสร้อยคอแน่นขึ้นกว่าเดิมเขาหันไปทางหลุมศพช้าๆมองชื่อที่สลักอยู่บนนั้นอีกครั้งความรู้สึกที่อัดแน่นอยู่ในอกเหมือนกำลังจะระเบิดออกมาเด็กชายยืนใกล้ๆขยับเข้ามาจนอยู่ข้างเขาอย่างไร้ความกลัวมือเล็กแต่เบาๆที่แขนของเขาแล้วเอ่ยคำถามที่เรียบง่ายแต่หนักแน่นเกินกว่าจะเมินเฉยได้ คุณลุง คุณรู้จักแม่ของผมจริงๆใช่ไหมครับ มหาเศรษฐีเงียบงันไปดวงตาแดงก่ำราวกับมีไฟเผาอยู่ข้างในเสียงลมหายใจถี่ และหนักเขามองใบหน้าของเด็กชายอย่างพิจารณาอีกครั้งทุกส่วนบนใบหน้าทั้งดวงตาลึกคมริมฝีปาก และคิ้วหนาทุกอย่างสะท้อนภาพของตัวเขาในวัยเด็กออกมาอย่างชัดเจนเกินไป เขาอ้าปากแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาเพียงแค่เงยหน้ามองท้องฟ้า ที่เริ่มเปลี่ยนสีเด็กชายยังคงยืนรอคำตอบใบหน้าเต็มไปด้วยความจริงใจและความหวังที่ซ่อนอยู่ ชายดูแลสุสานก้าวเข้ามาใกล้มองสลับระหว่างมหาเศรษฐีกับเด็กชายด้วยสีหน้าลังเลก่อนเอ่ยเบาๆคุณผู้ชายบางเรื่องถึงเวลาที่ต้องเผชิญแล้วนะครับเรื่องที่ซ่อนเอาไว้ไม่เคยหายไปไหนมันยังอยู่ที่นี่ตลอดมา เสียงนั้นทำให้มหาเศรษฐีหลุบตาลงมองสร้อยคอในมืออีกครั้งภาพถ่ายเล็กๆในจี้สะท้อนรอยยิ้มของหญิงสาวผู้ล่วงลับน้ำตาหยดหนึ่งร่วงลงบนพื้นหญ้าโดยที่เขาไม่ทันรู้ตัวเด็กชายเห็นดังนั้นก็ขยับเข้ามาใกล้กว่าเดิมเอียงศีรษะถามซ้ำด้วยเสียงที่แผ่วลงกว่าเดิมแต่ชัดเจนในทุกถ้อยคำแม่เคยบอกว่าพ่อจะต้องมาหาเราสักวันคุณลุงใช่หรือเปล่าครับมหาเศรษฐีตัวแข็งทื่อดวงตาสั่นไหวรุนแรงเหมือนถูกเปิดแผลเก่าที่ฝังลึกมานานเขากำสร้อยคอแน่นจนเส้นเลือดบนมือปูดขึ้นเสียงลมพัดแรงผ่านเหนือสุสานใบไม้ปลิววนรอบตัวราวกับธรรมชาติกำลังรับรู้ความจริงที่กำลังจะถูกเปิดเผยเด็กชายยืนรอดวงตาใสๆยังคงจับจ้องเขาไม่กระพริบราวกับกำลังหาคำยืนยันจากชายตรงหน้าความเงียบกินเวลายาวนานจนแม้ แต่ชายดูแลสุสานก็ไม่กล้าขยับตัวเขายืนนิ่งฟังทุกลมหายใจที่หนักอึ้งของมหาเศรษฐี มหาเศรษฐีค่อยๆยกมือขึ้นลูบศีรษะเด็กชายเบาๆนิ้วของเขาสั่นจนสัมผัสนั้นแทบไม่มั่นคงเสียงที่หลุดออกจากริมฝีปากสั่นเครือ และแผ่วเบาแทบเป็นกระซิบแม่ของหนูเคยบอกอะไรอีกไหมเด็กชายกระพริบตายกมือเล็กๆขึ้นกอดสร้อยที่ห้อยอยู่บนอกของมหาเศรษฐีแล้วเอ่ยช้าๆแม่บอกว่าถ้าวันหนึ่งผมได้เจอพ่อจริงๆให้มอบหัวใจดวงนี้คืนไป มหาเศรษฐีกำสร้อยคอในมือแน่นดวงตาของเขาจ้องมองภาพถ่ายเล็กๆที่อยู่ในจี้หญิงสาวในภาพนั้นคือมายาคนรักเก่าที่เขาไม่เคยลืมแม้เวลาจะผ่านไปหลายสิบปีรอยยิ้มอ่อนโยนของเธอยังคงตราตรึงในใจเขาอย่างไม่มีวันเลือนความรู้สึกผิดที่ฝังลึกในหัวใจพลันปะทุ ขึ้นมาอย่างรุนแรงน้ำตาที่เขาพยายามกลั้นไว้ไหลออกมาโดยไม่อาจควบคุม เด็กชายยืนอยู่ตรงหน้าดวงตาใสจ้องเขาอย่างรอคอยมือเล็กจับชายเสื้อของเขาแน่นราวกับกลัวว่าจะถูกทิ้งไปอีกครั้งแม่บอกว่าถ้าวันหนึ่งผมได้เจอพ่อจริงๆให้มอบหัวใจดวงนี้คืนไป คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางอกมหาเศรษฐีตัวสั่นสถานเขาแทบจะทรุดลงกับพื้นทันทีดนัยเขาเรียกชื่อเด็กชายด้วยเสียงแผ่วราวกับกระซิบดวงตาแดงก่ำหนูคือเลือดเนื้อเชื้อเคยของลุงจริงๆน้ำตาไหลพรากเด็กชายเบิกตากว้างก่อนจะค่อยๆยิ้มทั้งน้ำตาความอบอุ่นที่ไม่เคยได้รับจากใครนอกจากแม่พลันแผ่ซ่าในหัวใจเล็กๆของเขาชายดูแลสุสานที่ยืนอยู่ห่างๆมองภาพนั้นด้วยความสะเทือนใจเขาเดินเข้ามาใกล้แล้วเอ่ยเสียงต่ำ ท่านครับเธอฝากความหวังทั้งหมดไว้กับเด็กคนนี้ ท่านคงเข้าใจแล้วว่าหนทางต่อไปควรทำอย่างไรมหาเศรษฐีหันไปมองหลุมศพของมายาอีกครั้งเขาทรุดตัวคุกเข่าลงตรงหน้าป้ายหินมือใหญ่ ลูบชื่อที่สลักด้วยความอ่อนโยนน้ำตาไหลหยดลงบนดินเย็นเยียบมายาฉันผิดเองฉันปล่อยให้เธอเผชิญทุกอย่างเพียงลำพังแต่วันนี้ฉันสัญญาว่าจะไม่ทำผิดซ้ำอีกแล้วเด็กชายก้าวเข้ามาใกล้ก้มลงนั่งข้างๆแล้วเอามือเล็กแตะบนป้ายหินตามแบบเดียวกับมหาเศรษฐีเขาหลับตาแล้วเอ่ยเบาๆราวกับกำลังพูดกับแม่ที่หลับไหลอยู่เบื้องล่างแม่ครับผมเจอพ่อแล้วนะน้ำเสียงใสสะท้อนก้องไปทั่วสุสานราวกับแม้แต่สายลมก็ฟังอยู่ด้วยมหาเศรษฐีหันไปโอบกอดเด็กชายน้ำตาของเขาเปียกไหลเล็กๆนั้นแต่หัวใจกลับรู้สึกเบาสบายเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เต็มไปด้วยความว่างเปล่า และความเศร้าโศกมานานหลายสิบปีในอ้อมกอดนั้นเขารู้แล้วว่าตัวเองไม่ได้อยู่เพียงลำพังอีกต่อไปเวลาผ่านไปจนพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแสงสีทองส่องลงบนหลุมศพราวกับธรรมชาติกำลังอวยพรให้การกลับมาพบกันของพ่อลูกครั้งนี้เด็กชายยกมือขึ้นกุมมือใหญ่ของมหาเศรษฐีแน่นสองร่างเดินออกจากสุสานไปด้วยกันเสียงฝีเท้าเล็ก และใหญ่ดังสอดประสานกันเป็นจังหวะเดียว ขณะที่พวกเขาเดินผ่านประตูเหล็กเก่าๆออกไปมหาเศรษฐีหันกลับไปมองหลุมศพของมายาอีกครั้งดวงตาเปล่งประกายแสงแห่งความมุ่งมั่นจากนี้ไป ฉันจะดูแลลูกของเราให้ดีที่สุดเขาพึมพำในใจราวกับส่งสัญญานั้นไปยังวิญญาณของหญิงที่จากไป ดวงดาวเริ่มทอแสงระยิบระยับบนฟากฟ้าลมกลางคืนพัดเบาๆกลิ่นดอกไม้จากสุสานช่วยมาแตะจมูกทุกสิ่งดูราวกับกำลังร่วมเป็นพยานให้กับการเริ่มต้นใหม่ของชายผู้เคยสูญเสียทุกสิ่ง และเด็กชายที่กำลังได้พบคำตอบของชีวิตในความมืดมิดนั้นมีเพียงเสียงหัวใจสองดวงที่เต้นสอดประสานกันนำทางสู่เส้นทางใหม่ ที่ไม่รู้ปลายทางแต่เต็มไปด้วยความหมายที่ทั้งคู่เฝ้าตามหามานานแสนนาน